ขุดหอยโยดีๆนะครับทุกคนเจอหนอนทะเลเฉยนะครับ อันตรายนะครับตัวนี้นะครับอย่าไปจับเล่นนะครับ ดีนะครับทุกคนไม่โดนมือผมนะครับนิดเดียวนะครับทุกคน คอยดูนะครับ นั่นนะทุกคนครับนิดเดียวนะครับหนอนนี้ถ้าไปจับมันจะเทมมือนะครับทุกคน
โอ้ยทุกคน
อันตรายมากนะครับ อย่าไปจับเล่นนะครับ ใช้ไม้เคี่ยๆดูได้นะครับ อย่าจับมือเปล่าเป็นอันขาดนะครับทุกคนครับมันจะเทมมือนะครับเต็มมือเลยนะครับมันเทมทีนึงนะครับ